ืันนี้นี่จะพาท่านมาทำปิงเป็ดสันเนาะมาเบิง้งวิธีปิ้งเป็ดของเพิ่นเพิ่นข้ใวซสูตรปิ้งแบบพื้นพื้นเมืองน,นี่แหละเดี๋ยวอันที่เห็นเมื่อกี้นี่เิ่นกำลังติดเตากำลังต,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 ติดท่านเอออันนี้เป็นเป็นเตาปิ้งของเพิ่นเพิ่นใส่พัดลมสวยเวลาเวลาติดไฟนะนะจะเห็นไ้ไฟมันมันลุกไวนะ ภายหลังที่ติดแล้วไฟมันหุงแห้งแล้วเอาไม้มาเชียร์ทานกระจายกระจายความ้อนให้มันควงหลักเอากระแตะกระแตะปิงหรือกระแตะเล็กมาใส่อายุห้านี่เป็นเนใส่กระแตะเล็กเนื่อนะแก่วมันมันแข็งเกินนะปิงซีนมันจาบ่ก็ร่องบ่ไหลไปทางใดเห็นให้หล้างเวลาเราทำความสะอาดมันกาง่าย สำหรับแตะปีงสนิทนี้หลายคนกระถามว่าเป็นยังโบไซแตะสนิทนั้นสนิทนี้เนาะอันนี้มันอยู่สำหรับงานในพิ้นพื้นันนดตุาตุอันน่ะปีงปีงสนิทนี้ว่าซันซโอ้เสียดายตั้งกองเนะาะเสียดายตังกองสูงโพดมุมสูงโออพอภายหลังเอากระแต่ไส้แล้วเปิ้ลขาเปิ้ลขาขีดซีนมาใส่เนาะอันนี้ซีนมันอยู่หมอ้อมันอยู่หมอ้อแล้ว เป็นเดินวันหลายวันสั้นมันนัดบวสามารถปู้มาไกลเต่าได้เป็นก็ได้ว่าคอยขีดคอยนะนำมาใส่เทลลาตอนเทลลาร์ต้อนแสดงตั้งกองตั้งโทษวสามารถแนมเห็นตอนซีนยูเทิงหน้ากันแต่ใดปวดโเด้อบรรดาทานเด้อมือกองใหม่มือกองใหม่เอาเป็นกันไดกัดกดไลค์กดแซ์กันเด้วยต่า u กันได้สมยูทูบใหม่ คูเวียงพิม์มาวงศาหรือว่าภูเวียง PBS นะอันนี้มันจะให้บรรดาท่านได้ทำรู้เกี่ยวกับวิธีการปิ้งของเพ่นขั้นตอนที่หนึ่งก็เป็นดับไฟนะขั้นตอนที่สองก็เป็นสะไฟออกขั้นตอนที่สามเอาซีนมาใส่กับปิ้งปิ้งครั้งหนึ่งน,นี่จะใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบนาทีเนาะเป็นเป็นประเภทต้นบางเพราะว่าปวกเอาใส่ไฟแห้งใส่ไฟเบาๆสำหรับประเภทตน้ทตน,ทตน,ทตนขานี่มันมันเป็นซีนประเภทซีนหนาแล้วมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสี่สิบนาทีปทน็นปีนซึ่งค้าทีมาสร้างต้นปีมันไม่นี่ไงจารีวัตรเตย็ลนคนบางนค,ค,าคนาะโอ้ยซาแท้อืมก็ คือว่าปิ้งซาทชิดูจะไปใส่เพื่นนี่วแกินดูภามันนาน,นสุกเนาะที่พิเศษของฮานนี้แหละมันอยากปิ้งให้มันสุกสุกดีสีงามเนาะให้มันสุกดีสีงามโบมันปิ้งดวนปิ้งล้วไม่แห้งทั้งนอกไม่ทั้งในบบสุกบบเห็ดเนะ <c oughs> าะฮานี้มันมันบบเห็ดเด็ดขาดนอกจากว่าเวลาสุกเสริมบางครา,า,าวนี่ก็อาจจะมีสี ดำๆแร่ๆเอเป็นเป็นฟ้าวเป็นวานฟ้าวเนาะสำหรับราคาปิ้งมีเพิ่มแต่เปล่าเพรันหลายตำบสนำเือไละสุดหนึ่งกับ0 0 0สิบพักิีแล้วก็มีเลือกเปลนเลือกเปลนเพชรนี่กับสุดนึงสาวพันกิีดเอสั่งสิบพันกิี๊์ก็ได้บบเป็นยังทางหานเปินกระจัดให้ตามมูลค่าฮะและ ห้านนี้เป็นห้านที่ตั้งไม่ตาได้ตัวห้างสร้างตัวมาได้สองสามเดือนลลอนี่ละปัจจุบันนี้เพิ่งทดลองสีมือกันอย่งว่าหลายๆบุคคลเนี่ยสมัครมาอุ้มสูงสำหรรับตัว ยูกไกลแลวกับบว่ากันนเพภาวาส่งบเถึงสําหรับผู้ที่ยูกไกลอยู่เทศบาลเมืองปากสันนี่ก็แวะมาอุดหนุนเพื่อนแดเนาะเป็นฮารน้อยตอนนี้ก็บมันบริการด้านการส่งเป็นรักผู้ใดที่สนใจนั่งกินก็นได้ยูเพื่อนกับมิ2สองสามโตนี่แหละไว้คอยบริการท่านเนาะ,ะขออนุญาตยกกล้องมานี่นี่โอ้สซใสดีสีงามเนาะตอนนี้กำลังซีุ้กตอนนี้ ส,สุดเอสำหรับเมื่อนี้หันเป็นก็ว่ามีลูกค้ามาจองหนหเด้สิบสุดว่าสันก็เลยได้ปิงีงแต่เวนินเพื่อให้มันทันเนาะพื่อให้มันทันเป็นเป็นนัดประมาณสิบห้าโมงภาษาสันแสแดงความขอบใจน้ำลูกค้าที่อยู่ในขอบเขตปักสัน เด้อปีใหม่ขอแห่งมีโชคมีไซาเข้มแข็งแข็งแห่งลำรวยลำรวยมาทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อห,หันเป็นพัจนเนา สุดแลเด้อเริ่มแห้งนานั้อนเมประมาณ0นาทีเซลลลาปิประมาณ3 0นาทีต้นต้นขานม่มีประมาณ40กลางมัแห้งส สังเกตเบื้องเพิ่นปีงนี่เป็นอย่างเพิ่นจังฝักเออเพิ่นเพิ่นจั่างปีนไวๆนะกันเนื่องจากว่ามันมันไกลจะซุกแหละซีนมันเริ่มแห้มเริ่มอย่างไรต้องได้ต้องได้พลิกไวๆคันเฮานานพลิกนี่จะเห็นให้ซีนเฮามันไหมเนาะต้องได้พลิกเอาไว้น้อยนึงเสียเวนามาสกันง่ายๆก็คือว่าพี่ขึ้นรถรถนี่ห่างโบง่ายเนาะคันท้าว่าปู้ ดูทีมากยากมันมันก็เอาไข่น้อยหนึ่งทำคนมักได้ก็ได้กินซิ่งดำดำกระดูกดำดำเนาะไฟไหม้วาซันซะอันนี้มันขึ้นกับความพยายามของของเฮาเองมันสิ่งเพิ่นใดวาซันซาอะพอมันโบโบเป็นขั้นตอนที่ยาให้ลราที่พวกเขาเี่อยากให้เราทำได้อะไรไฟไรไฟนีไรสำคัญใหน เวลาพลิกเวลาพลิกเวลาปีนช่วงไม่ไหม้ที่พอน่าออกเข้าเนี่ยพอ่าจาจับละไว้ประมาณสามถห้านาทีขึ้นกับไฟแห้งไฟหอนแล้วพอเ่าจะไปพลิกพิกเบิงสังเกตว่ามันมันสีแหมแหมแล้วเนาะมันสีแหมแหมแล้วพวกเขาจะพ,พลพกพิกมันอย่าช่วยให้มันไหมให้มันแหมพอนเลื่องเลือนี่ละสีงามน,นี่แล้วให้เขาพลิกมันพลิกเบื้องหนึ่งมาแล้วอีก อาเบื้องนั้นก็เส้นเดียวกันเราจะสังเกตตลอดเนาะฉะนั้นแหละผู้ปิ้งเพชรนี่จะไปไก่บ่ได้จะไปใส่บ่ได้ต้องได้ยืนเฝ้ายืนพลิกมันนเนาะยืนยืนคิดตามเขึ้นว่าซันซะเนาะจะไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้ผู้ปิ้งนี่้แบบนี้ละเอออยู่กับความฮอนนี่ละเขาเอนากก็คาหน้าดำบไม่ได้แหมแกมไม่ว่าซันซะอยู่ไกลไฟเออ ในเด็กระต่ายมีหลายคนกระแทกนะฮันปิ้งเป็ดปักสันนี่ตั้งอยู่ใสอันนี้บอกเลยเนาะฮันปิ้งเป็ดปักสันนี่ตั้งอยู่บ้านสีมงคลใจกลางเมืองปักสันนี่แหละบ้านสีมงคลเมืองปักสันแฝงบริการใสซึ่งเป็นดฮันหนึ่งอยู่ในเจ็ดแปดฮันอยู่ในเทศบาลเมืองปักสันที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เปนังไงที่หาน เราสร้างห้างตัวก็าห้างสร้างตัวขึ้นมาหกวพ่อเทร่างสีปนะับปอนน, 3, 4, นั้นสามเดือนซี่เดือนนี่แหละเป็นกับกำลังปลุกฝนสีมือกำลังพยายามสีมืออยู่ใเป็นที่ยอมรับของสังคมของของผู้ผู้รับประทานวาสันซะเนะอะส่วนทางในฮานเป็นกับพระท่านได้ปรับปุงเป็นกับพระท่านได้ขยายอีสั่นเ,เวลาใดทีสีมือพร้อมแล้ว มีทื่นได้จากเล็กจากน้อยเพื่อนกษีพยายามปปับุงหานสนน้นบรรดาทานที่มานั่งกินลูกค้าที่เคยมานั่งกินาาน้ำแคบอันนี้ขอขอให้อดทนน้ำกันนะขอเขอ้าใจน้ำลูกค้าทุกทุกท่านที่มาอุดหนุนรวมซู่ฮานปีเป็ดปักสันดยตะลอด ร่ำรวยมดทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส่อง YouTube, ย,ยู u ทวภูเรียงพิโมวงศาเด้อขอขอบใจหลายๆสำหรับสูตรพีนี่เป็นสูตรพีนฮาน สิซุกแล้วนอะเลิ่มนกสซซุกแล้วผมสีน้ำสีนมมุ่มเคุกแล้วมาไว้นนี้